สวัสดีค่ะผู้ฟังนิยายช่องบ้านนิยายศรีมาลาทุกท่าน อี พี นี้แอดมีนิยายเรื่องใหม่มาอ่านให้ฟังกันค่ะ ชื่อนิยายเรื่องเล่ห์พยัคฆา นิยายเรื่องนี้จะเกี่ยวเนื่องกับนิยายเรื่องต่อไป ซึ่งแอดจะนำมาอ่านให้ฟังต่อจากเรื่องนี้นะคะ ไปฟังนิยายเรื่องนี้กันเลยค่ะ เล่ห์พยัคฆา เขียนโดย ศรีมาลา ตอนที่หนึ่ง บทนำ ความรัก ไม่ว่าจะรูปแบบใดล้วนสวยงามเสมอ ซึ่งผู้เขียนคิดว่าหัวใจสำคัญของความรักคือความซื่อสัตย์ หากรักใดเกิดจากเล่ห์เหลี่ยม รักนั้นย่อมเกิดอุปสรรค ดังเช่นความรักของพยัคฆากับเหมือนจันทร์ พยัคฆามั่นใจว่าใช่เธอ เหมือนจันทร์พิทักษ์กุล บุตรสาวคนเดียวของหาญพิทักษ์กุล ชายผู้นั้นใช้กลโกงแย่งทุกอย่างไปจากพยนต์บิดาของเขา สร้างเนื้อสร้างตัวจนร่ำรวย ในขณะที่ครอบครัวของพยัคฆาต้องหนีหัวซุกหัวซุน ตอนนั้นเขายังเล็กนัก จึงช่วยอะไรไม่ได้ บิดาพาครอบครัวย้ายไปอยู่ทางใต้ มารดาล้มเจ็บ เสียชีวิตหลังอยู่ที่นั่นเพียงหนึ่งปี เขาจึงอยู่กับบิดานับแต่นั้น พยัคฆาในวัยสามสิบห้าเป็นหนุ่มใหญ่รูปร่างบึกบึน สูงใหญ่หน้าตาหล่อเหลา ถึงจะเป็นคนเชียงใหม่โดยกำเนิด ทว่าเพราะเติบโตอยู่บนเกาะ หน้าตาผิวพรรณจึงคล้ายคลึงคนทางใต้ เขาจะไม่กลับมาเหยียบไร่พงสุภาอีก หากบิดาไม่ขอร้อง ก็เหลือพ่อเพียงคนเดียว อะไรที่ท่านต้องการจึงไม่รอช้า หาญพิทักษ์กุลจะต้องได้รับบทเรียนที่จะทำให้จดจำไปจนตายที่บังอาจโกงพ่อของเขา ทำให้ท่านจมอยู่กับความทุกข์มาเป็นเวลานานหลายปี พยัคฆามองหญิงสาวในชุดเดรสสีดำนิ่ง ในใจครุ่นคิด เหมือนจันช่างงดงามสมชื่อ ใบหน้ารูปไข่ ดวงตาดูอ่อนต่อโลก รูปร่างสะโอดสะอง ผิวพรรณเกลี้ยงเกลาน่าสัมผัส แต่ความสวยของเธอไม่อาจเอาชนะความแค้นของเขาได้ ใครก็ตามที่ข้องเกี่ยวกับหาญพิทักษ์กุล เขาจะถือว่าเป็นศัตรูไปด้วย เขาสืบจนรู้ว่าเหมือนจันอายุ ยี่สิบแปด แต่งงานแล้วกับลูกชายอดีตนักการเมืองชื่อดัง และกำลังจะหย่า เนื่องจากเธอจับได้ว่าสามีแอบซุกสาวไว้เรี่ยราด เขามองเธอและคิด ไอ้หมอนั่นมันกินอะไรแทนข้าว ถึงได้ทิ้งผู้หญิงอย่างเธอไปหาเศษหาเลย หรือเธอจะสวยแต่รูป บางทีอาจนิสัยไม่ดีเหมือนหน้าตา หานมีลูกสาวคนเดียว พ่อคงเลี้ยงตามใจ และเขาจะใช้เหมือนจันเป็นเครื่องมือแก้แค้นหานอย่างสาสม เหมือนจันนัดกับวิทิตเพื่อตกลงเรื่องหย่าให้เสร็จสิ้น ดูเหมือนเขาจะเล่นแง่ ไม่ยอมหย่าง่ายๆ หลังเธอส่งทนายความไปหาหลายครั้ง เธอโทษตัวเองที่ใจอ่อนยอมแต่งงานกับเขาตามใจบิดา ไม่โทษเขาฝ่ายเดียว ยอมรับว่าตัวเองบกพร่อง เธอไม่มีความสุขกับชีวิตแต่งงาน อาจเพราะเธอไม่รักเขา ชีวิตคู่จึงไปต่อได้ไม่ดีนัก หลังแต่งงานเพียงเดือนเดียว ก็ออกไปหาความสุขข้างนอก เธอไม่ว่าไม่หึงหวง ถ้าผู้หญิงคนล่าสุดของเขาไม่ตั้งท้อง จึงคิดว่าการหย่าคือหนทางที่ดีสำหรับทั้งสอง วิทิตเข้ามาในร้าน กวาดสายตามองหาเหมือนจันจนพบ เธอเลือกมุมที่เป็นส่วนตัวของร้าน เหมาะสำหรับการคุยเรื่องส่วนตัว ก็เดินตรงไปหาเธอ แม้ชีวิตคู่ของพวกเขาจะไม่ได้เริ่มต้นจากความรัก ทว่าเมื่อแต่งงานกันแล้ว เขาก็หลงรักเธอ แต่ดูเหมือนมันจะเป็นเพียงรักข้างเดียว เหมือนจันเย็นชากับวิทิต มองเขาเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่ใช่สามี ให้ตายเถอะ เขาอยากได้เธอเป็นภรรยาไม่อยากได้เพื่อน วิทิตจึงมีผู้หญิงอื่น เพื่อทำให้เธอหึง แต่ผิดคาด นอกจากเหมือนจันจะไม่หึง ยังไม่ว่าอะไรด้วยซ้ำ กระทั่งเวลาผ่านไป ทั้งคู่เหินห่างกันมากขึ้น วิทิตเริ่มสนุกกับสาวๆของเขา จึงหาเศษหาเลยอยู่เสมอ เหมือนจันไม่เคยปริปากว่าเรื่องนั้น จนหญิงสาวที่เขามีสัมพันธ์ด้วยคนล่าสุด คิดจะจับเขาจึงปล่อยให้ท้องขึ้นมา เขาไม่อยากเสียเหมือนจันไป แต่จะหาทางใดให้เธอยอมใจอ่อนได้ ขอโทษที่มาสายนะครับจัน พอดีผมติดธุระด่วน กว่าจะปลีกตัวออกมาได้ วิทิตรีบแก้ตัวพัลวันก่อนขยับเก้าอี้หย่อนตัวลงนั่งตรงข้ามกับเหมือนจันทร์ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันรู้ว่าผู้หญิงของคุณดึงดูดแค่ไหน การจะปลีกตัวไปไหนง่ายๆคงลำบาก เหมือนจันทร์ไม่เคยสอดส่องเรื่องส่วนตัวของวิทิตทว่าเพื่อนๆของเธอมักไม่พลาดกับเรื่องเหล่านั้น คู่นอนของวิทิตแต่ละคนชอบแสดงตัวประกาศให้โลกรู้อยู่ตลอดเวลาผ่านสื่อโซเชียล ว่าพวกเธอคบอยู่กับลูกชายคนดังโดยเฉพาะคนล่าสุดที่ใจกล้าขนาดส่งรูปผลอัลตราซาวด์ลูกมาให้เธอดู ไม่ใช่เรื่องยากที่เหมือนจันจะรู้ความเป็นไปของเขาในแต่ละวันถึงจะเป็นภรรยาแต่แปลกที่เธอไม่เคยหึงหวงเขาเลยชีวิตแต่งงานผ่านไปหนึ่งปีทว่าเธอกับเขายิ่งห่างเหินกันมากขึ้นทุกวันการหย่าจึงเป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ผมติดธุระจริงๆ แต่ถึงจะมาสายผมก็มาแล้วนี่นา วิทิต ยื่นมือไปจับมือเหมือนจันแต่เธอชักมือออกมองเขาด้วยสายตาเย็นชาเช่นเคยฉันไม่สนใจหรอกค่ะว่ามันจะจริงหรือเปล่า สำคัญว่าตอนนี้คุณมาตามนัดแล้ว เราจะได้ตกลงเรื่องหย่าให้เรียบร้อยเสียที พูดจบ ก็วางใบหย่าตรงหน้าเขาสองแผ่น ผมไม่หย่า ผมรักคุณนะจัน คุณบอกเองว่ายอมให้ผมไปซื้อกินข้างนอกได้ แต่ทำไมตอนนี้เปลี่ยนใจขอหย่ากับผมซะล่ะ หยุดเห็นแก่ตัวเถอะค่ะคุณวิทิต ถ้าคุณไม่หย่ากับฉันแล้วผู้หญิงคนนั้นกับลูกในท้องจะทำยังไง คุณจะปล่อยให้ลูกของคุณไม่มีพ่ออย่างนั้นเหรอคะวิทิตคิดตามที่เหมือนจันพูดเขาไม่ได้รักผู้หญิงคนนั้นก็จริงแต่ลูกที่กำลังจะเกิดเขาปฏิเสธไม่ได้ว่าสงสารลูกมากแค่ไหนพร้อมกันนั้นก็ไม่อยากเสียเหมือนจันไปเช่นกัน บางทีผมอาจกล่อมให้วายอมยกลูกให้เราก็ได้ ผมจะเก็บลูกเอาไว้แล้วให้เงินเธอสักก้อนเมื่อไหร่คุณจะเลิกใช้เงินในการแก้ปัญหาสักทีคะ ถึงฉันไม่อยากญาติดีกับวาทินีแต่ไม่คิดจะทำแบบนั้นกับเธอหรอกนะ คุณก็รู้ว่าชีวิตคู่ของเราไม่มีทางไปกันรอด ทำไมต้องทำให้เรื่องทุกอย่างมันยุ่งยากด้วยแค่เซ็นใบหย่าให้ฉันก็จบแล้วค่ะ ผมไม่หย่า เรื่องลูกผมจะจัดการเอง อย่าคิดนะจัน ว่าผมรู้ไม่ทันความคิดคุณ ที่ต้องการหย่ากับผมเร็วๆเพราะว่าคุณเจอคนใหม่ใช่ไหม เหมือนจันเป็นคนสวยก่อนแต่งงานมีผู้ชายมากหน้าหลายตามาชอบเธอ แม้จะแต่งงานแล้วยังไม่วายมีคนมาขายขนมจีบ เรื่องอะไรเขาจะยอมให้ผู้ชายพวกนั้นได้เธอไปครอง นอกจากเห็นแก่ตัวแล้ว คุณยังมีความคิดสกปรกอีกนะคะ คุณก็รู้ว่าฉันเป็นคนยังไง ใครจะไปรู้ บางทีคุณอาจแอบคบกับใครลับหลังผมอยู่ก็ได้ คุณอย่าเหมารวมว่าฉันจะเหมือนคุณนะคะ ตกลงคุณจะเซ็นใบหย่าให้ฉันหรือเปล่า เหมือนจันไม่อยากเสียเวลาต่อปากต่อคำกับเขาอีกจึงตัดบทถามตรงๆ ไม่ครับ โอเคค่ะ งั้นฉันจำเป็นต้องฟ้องหย่า ที่จริงฉันมีหลักฐานทุกอย่างพร้อมแล้ว แค่อยากมาเจรจากับคุณดีๆก่อน เพราะคิดว่าถึงความสัมพันธ์ของเราจะไม่เหมือนเดิม อย่างน้อยยังเป็นเพื่อนกันได้ รอทนายของฉันติดต่อไปแล้วกันนะคะ เหมือนจันเก็บเอกสารเข้ากระเป๋า ลุกขึ้นยืน เตรียมตัวเดินออกไปจากตรงนั้น แต่ถูกฉุดข้อมือเอาไว้อย่างแรง จนร่างของเธอกระแทกกับเขา เขาโกรธมากจึงออกปากขู่แกมบังคับ อย่ามาทำเก่งกับผมนะจัน คุณก็รู้ว่าพ่อผมเป็นใคร สามารถทำให้คุณกับพ่อของคุณเดือดร้อนได้ทุกเมื่อ แค่ยอมเป็นเมียหลวง มันจะลำบากอะไรนักหนา หรือจะต้องให้บังคับ วิทิตไม่พูดเปล่า แต่บีบหัวไหล่เธออย่างแรง เหมือนจันเจ็บจึงต้องสะบัดตัวออก แต่เขาไม่ยอมปล่อยเธอง่ายๆ จึงเกิดการต่อสู้เกิดขึ้น เนื่องจากมุมที่พวกเขาอยู่ค่อนข้างเป็นส่วนตัว ผู้คนในร้านจึงไม่มีใครเห็น เมื่อเขาทำให้เธอเจ็บ เหมือนจันกระแทกส้นรองเท้าที่เท้าเขา วิทิตโกรธมาก เงื้อมือจะตบ แต่มีชายคนหนึ่งมาคว้ามือเขาเอาไว้เสียก่อน อย่ารังแกผู้หญิงสิครับคุณ ถ้าเธอไม่ยอม อย่างคุณน่าจะไปหาคนใหม่ได้ไม่ยากนะครับ พยัคฆามองหน้าวิทิตนิ่งอย่างไม่เกรงกลัว คุณเป็นใคร อย่ามายุ่งเรื่องของผัวเมีย วิทิตหันไปต่อว่า เมียเหรอ ผมนึกว่าเมียคุณจะเป็นผู้หญิงชุดแดงที่เข้ามาพร้อมคุณซะอีก รู้สึกว่ากำลังท้องอยู่ด้วยนะครับ พยัคฆาหันมองวาทินี ซึ่งนั่งอยู่อีกโต๊ะในร้าน เขาเห็นแต่แรกแล้วว่า เธอกับวิทิตเข้ามาในร้านพร้อมกัน ยังนับถือความกล้าของผู้ชายคนนี้ ที่พาผู้หญิงอีกคนมาด้วย ทั้งที่นัดหมายกับภรรยาเอาไว้ เหมือนจันมองหน้าวิทิตด้วยความระอา เขาพาวาทินีมาด้วย แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ยอมเซ็นใบหย่าให้เธอ เธอยอมแต่งงานกับผู้ชายเห็นแก่ตัวคนนี้ได้อย่างไร จึงหันไปพูดสำทับกับเขาก่อนไป ต่อไปนี้ฉันจะไม่เสียเวลาพูดกับคุณอีก ทนายความของฉันจะเป็นคนจัดการทุกอย่างแทน พูดจบ เหมือนจันก็เดินออกไปจากร้าน ความโกรธทำให้ลืมผู้ชายอีกคนที่เข้ามาช่วยเธอเอาไว้ เหมือนจันเดินไปถึงลานจอดรถ ความโมโหกอบกับทำอะไรวิทิตไม่ได้ จึงระบายอารมณ์กับต้นไม้ ด้วยการฟาดกระเป๋ากับมัน ความโกรธไม่ได้เกิดจากความหึงหวงแต่อย่างใด ทว่าแค้นใจที่เขาทำตัวห่วงก้าง คิดเก็บเธอเอาไว้ ในขณะที่ตัวเองมีลูกกับวาทินี หญิงสาวพยายามเรียกสติกลับมา ไม่ต้องการให้วิทิตมีอิทธิพลเหนือเธอ จึงสูดลมหายใจลึกและยาว นับหนึ่งถึงสิบในใจ เพื่อดับความโกรธ ไม่ต้องการขับรถด้วยอารมณ์คุกรุ่นเช่นนี้ แต่ก่อนที่เธอจะทันได้เปิดประตูรถ เสียงหนึ่งก็ทักขึ้นข้างๆ ต้นไม้ผิดอะไร ถึงระบายอารมณ์กับมันแบบนั้น พยัคฆาเดินตามเหมือนจันมาติดๆ ประจวบเหมาะที่ชอปเปอร์ของเขาจอดอยู่ใกล้รถของเธอ เหมือนจันหันมองตามเสียง ผู้ชายคนนี้อีกแล้ว เขาสะดุดตายากจะลืม ด้วยหน้าตาคมคาย คิ้วหนาพาดอยู่เหนือดวงตาคมเข้ม ริมฝีปากได้รูป มีรอยยิ้มมุมปากนิดๆ ประหนึ่งยิ้มหยันคนทั้งโลก ช่างดูยโสเป็นที่สุด หนวดเคราซึ่งตัดแต่งอย่างดี เพิ่มความดุดันของใบหน้าเข้าไปอีก ตัวเขาสูงใหญ่ บึกบึนไปด้วยกล้ามเนื้อ ซึ่งเห็นได้ชัดจากชุดหนังสีดำที่สวมใส่อยู่ รวมๆแล้วมีเส้นบางๆขวางอยู่ ระหว่างหล่อเข้มกับมหาโจรหรือมาเฟีย เป็นคุณอีกแล้ว นี่คุณตามฉันมาเหรอคะ คุณควรขอบคุณผม ที่ช่วยให้คุณรอดจากโดนสามีทำร้าย ไม่ใช่จะมาจับผิดผมแบบนี้ เขาเป็นแค่อดีตสามีฉันค่ะ และฉันก็ไม่ได้ขอให้ใครช่วย ด้วยอารมณ์ที่ยังคุกรุ่นเพราะความโกรธ อีกทั้งบุคลิกของชายคนนี้ดูกวนๆ เหมือนจันจึงพูดออกไปเช่นนั้น คุณจะบอกว่า ผมไม่ใส่เรื่องของคุณงั้นสิ ฉันยังไม่ได้พูดสักคำเลยนะคะ แต่คุณก็หมายความแบบนั้น ผู้หญิงอะไร ไม่รู้จักบุญคุณคน นิสัยแย่แบบนี้ ผัวถึงได้มีคนอื่น นี่คุณ เราไม่รู้จักกัน เรื่องอะไรมาว่าฉัน เหมือนจันเสียงดังอย่างที่ไม่เคยทำ ผมแค่เตือนสติคุณเอาบุญ คนที่บ้านคงไม่มีเวลาสั่งสอนละสิ ถึงได้ควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ โกรธก็ฟาดงัวฟาดงากับต้นไม้ใบไร่ แถมยังมาแจ๊ดแจ๊ดแวดแวดใส่คนแปลกหน้า นิสัยแบบนี้ไม่แปลกที่ถูกสามีทิ้ง คราวนี้เหมือนจันถึงกับควบคุมตัวเองไม่อยู่ ยกกระเป๋าฟาดไปที่ชายแปลกหน้าไม่ยั้งหลายครั้ง ปากก็กลด่าสารพัดสารเพเท่าที่จะนึกออกมาได้ ไอ้บ้า ไอ้พวกผู้ชายบ้า เห็นแก่ตัว พยัคฆาไม่ได้ปัดป้องตัวเองจากเหมือนจันกลับยิ้มเยาะให้กับความบ้าดีเดือดของเธอ กระเป๋าแบรนด์เนมใบเล็กแทบไม่กระทบผิวเขาด้วยซ้ำ แต่มีหรือคนอย่างเขาจะยอมให้เธอทำร้ายฟรีๆ ทุกอย่างสำหรับเขาต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนเสมอ เขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงของคนอื่นมาก่อน แต่สำหรับเหมือนจันมีข้อยกเว้น เธอบอกเองว่าวิทิตเป็นแค่อดีตสามี ฉะนั้นถ้าเขาจะจุมพิตแม่ม่ายลองดูสักครั้งจะเป็นไรไป เขาจับข้อมือเล็กเอาไว้ พูดเสียงหนักแน่น ความเจ็บของผมมันมีราคา ครั้งนี้ผมขอเรียกค่าเสียหายกับคุณเป็นจูบก็แล้วกัน พยัคฆาร่างร่างของเหมือนจันมาประชิดแผ่นอกก้มหน้าลงหาริมฝีปากอิ่มขบถขยี้ริมฝีปากกับปากเธอยังไม่ออมแรงมือเล็กทั้งจิกและถึงเสื้อหนังของเขาหากมันไม่ระคายเคืองผิวเขาสักนิด ความหวานของปากเธอทำเอาเขาควบคุมตัวเองไม่อยู่บดเบียดร่างเข้าหาจนแผ่นหลังเธอประชิดกับประตูรถ มือเขากดไหล่บอบบางกับพาหนะคู่ใจของเธอ ตั้งหน้าตั้งตาจุมพิษอย่างเมามัน เหมือนจันถึงกับตั้งตัวไม่ติด ไม่คิดว่าจะถูกชายแปลกหน้าจู่โจมเช่นนี้มาก่อนเสียงทัดทานของเธอดังอู้อี้ในคราแรกแต่เมื่อลิ้นเขาสอดแทรกผ่านริมฝีปากเข้ามาด้านใน สมองของเธอก็ขาวโพลนราวปุยหิมะ เกิดอะไรขึ้น นี่ไม่ใช่จุมพิษแรกแต่เธอไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อน เขาจุมพิษไปตามความยาวของริมฝีปากประหนึ่งต้องการกำจัดแรงต้านทานเฮือกสุดท้ายของเธอให้หมดไป ดูเหมือนว่าพยัคฆาจะทำสำเร็จสองมือของเหมือนจันทร์อยู่ทุบตีต่อต้านเธอยังเผลอจุมพิษตอบเขาอีกด้วยเขาคลางอย่างถูกใจ จุมพิษเธอดุดันกว่าเดิม สองแขนรัดร่างบอบบางแน่นกดลำตัวกับร่างกายหญิงสาวประหนึ่งทั้งคู่กำลังร่วมรักกันอย่างเร่าร้อน ทว่าทุกอย่างก็สิ้นสุดลงเมื่อเสียงแตรรถของวิทิตบีบดังลั่นก่อนขับผ่านไป โดยที่เขายังเปิดกระจกรถมามองทั้งคู่อย่างโกรธแค้นขณะเดียวกันว่าที่นีก็ยกมือถือถ่ายคลิปพวกเขาเอาไว้ด้วย เหมือนจันผละออกจากชายหนุ่มด้วยสีหน้าหนักใจ ความละอายใจโจมตีเธออย่างหนัก นึกโทษตัวเองที่เผลอไผลทำลงไปเมื่อครู่เธอเปิดประตูรถขึ้นไปนั่งแล้วขับออกไปอย่างรวดเร็ว พยัคฆาเพิ่งได้สติ ทีแรกคิดแค่เอาคืนเหมือนจันแต่พอได้จุมพิษเธอเขาเองก็หลงลืมทุกอย่างเสียสิ้น กระทั่งเธอจากไปแล้วเขายกมือลูบริมฝีปากแผ่วเบาหวนนึกถึงจุมพิษวาบหวามรอยยิ้มร้ายผุดขึ้นข้างมุมปากเมื่อครู่วิทิตเห็นทุกอย่างป่านนี้คงเอาเรื่องราวต่างๆไปผูกโยงกับเรื่องก่อนหน้านั้นภายในร้าน ดีเพราะเขาต้องการให้เป็นเช่นนั้น เหมือนจันตื่นแต่เช้าตรู่ออกไปจ็อกกิ้งภายในไร่ขณะกำลังวิ่งในหัวก็คิดถึงเรื่องเมื่อวานเธอไม่เคยทำเรื่องแบบนั้นมาก่อน ผู้ชายที่เคยใกล้ชิดถึงเนื้อถึงตัวมีเพียงวิทิตในฐานะสามีแต่สองเดือนหลังงานแต่งงานเธอก็ยุติความสัมพันธ์ชั้นสามีภรรยากับเขา สิ่งเดียวที่ยังผูกทั้งคู่ไว้ด้วยกันคือทะเบียนสมรส ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่วิทิตจะยอมหย่าแต่โดยดี ทนายความยืนยันว่าหากวิทิตไม่ยอมหย่าก็สามารถฟ้องหย่าได้ เนื่องจากเขาเป็นฝ่ายนอกใจเหมือนจันมาตลอด โดยทนายความรวบรวมหลักฐานสำคัญไว้มากมายเรียบร้อยแล้ว ทั้งคลิปวิดีโอขณะที่เขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่น และข้อความที่วาทินีส่งมาหาเหมือนจัน แต่หลังจากเรื่องเมื่อวาน วิทิตคงหาข้อกล่าวอ้างมาหักล้างได้ทั้งหมด ว่าเธอก็มีความสัมพันธ์กับชายอื่น ขณะที่ทั้งคู่ยังไม่ได้หย่าร้างเช่นกัน เหมือนจันเริ่มวิ่งช้าลงจนหยุดวิ่ง เปลี่ยนมาเดินในช่วงครูดาว กระทั่งมาถึงบ้าน มีชอปเปอร์จอดอยู่ เธอแปลกใจ เช้าขนาดนี้มีแขกมาหาบิดาแล้วหรือ จึงเข้าไปในบ้าน พบร่างสูงใหญ่ของชายแปลกหน้าคนเมื่อคืน นั่งคุยอยู่กับบิดา หญิงสาวถึงกับหน้าถอดสี จันมาพอดีเลยลูก มารู้จักพี่เสือก่อนเร็ว หานเรียกบุตรสาวด้วยหน้าตาแจ่มใส พี่เสือที่บิดาพูดถึง หันมามองเหมือนจันแล้วลุกจากเก้าอี้ เขายิ้มให้เธอด้วยท่าทางดีใจก่อนเอ่ยทักทาย คุณนั่นเอง ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าโลกจะกลมขนาดนี้ พยัคฆาแซงทำเป็นแปลกใจ ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเหมือนจันเป็นลูกสาวของหาน เสือเคยเจอกับน้องมาก่อนแล้วเหรอ หานถามด้วยความสงสัย ผมเจอคุณ เอ่อ ก็พูดค้างไว้แค่นั้น เพราะต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้จักชื่อเหมือนจัน น้องชื่อเหมือนจัน หรือจะเรียกจันเฉยๆก็ได้ หานบอกชื่อลูกสาวกับเขา ผมเจอคุณเหมือนจันที่ร้านอาหารเมื่อคืนครับ พอดีผมเห็นเธอกำลังถูกผู้ชายคนหนึ่งจะทำร้ายร่างกาย ก็เลยเข้าไปช่วย เออ อันที่จริง น่าจะเรียกว่าเข้าไปยุ่งดีกว่าครับ เขาบอกพร้อมยิ้มน้อยๆ จันถูกใครทำร้ายงั้นหรือ ทำไมลูกไม่บอกเรื่องนี้กับพ่อ หานหันไปถามเหมือนจัน ใบหน้าชาไปด้วยความโกรธ จันยังไม่ถูกทำร้ายค่ะคุณพ่อ และไม่อยากทำให้คุณพ่อคิดมาก ลูกก็เลยไม่อยากเล่าให้คุณพ่อฟังค่ะ เหมือนจันหันมองคนฟ้องอย่างไม่ชอบใจนัก ในหัวนึกสงสัยในตัวเขา ผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ เหตุใดจึงเข้ามาในช่วงเวลาประจวบเหมาะทุกเรื่อง ที่สำคัญมีจุดประสงค์อะไรแอบแฝงอยู่ ไอ้หมอนั่นไม่เป็นใคร ถึงกล้าคิดจะทำร้ายลูกสาวพ่อ วิทิตค่ะคุณพ่อ จันนัดกับเขาไปคุยธุระ แต่ตกลงกันไม่ได้ วิทิตงั้นเหรอ เขากล้าทำร้ายลูกพ่อเหรอ จันบอกแล้วไงคะ ว่าเขายังไม่ได้ทำอะไร ถ้าผมไม่ห้ามเอาไว้ก่อน เขาคงตบคุณเข้าไปแล้ว พยัคฆาพูดแทรกขึ้น เขาแค่ขู่เท่านั้นค่ะ คนขี้ขลาดอย่างนั้นไม่กล้าทำอะไรฉันหรอก เหมือนจันแย้ง เพราะรู้จักวิทิตดี ถึงเขาจะก้าวร้าวในบางครั้งเวลาโกรธจนควบคุมสติไม่อยู่ แต่ไม่เคยทำร้ายผู้หญิง โดยเฉพาะกับเธอ แต่จุดประสงค์ของเขาคือทำร้ายคุณ ผู้ชายดีๆไม่ทำร้ายร่างกายผู้หญิงหรอก พยัคฆายังแย้ง คุณจะบอกว่าตัวเองเป็นคนดี มีความเป็นสุภาพบุรุษงั้นสิคะ เหมือนจันพูดประชดประชันกับเรื่องที่เขาทำกับเธอเมื่อคืนที่ผ่านมา ผมอาจไม่เป็นสุภาพบุรุษเหมือนพระเอกละครหลังข่าวบางเรื่อง แต่แน่นอนว่าคนอย่างผมไม่เคยคิดใช้กำลังทำร้ายร่างกายผู้หญิง เขาพูดขณะประสานสายตากับเธอนิ่ง เอาละเอาละเลิกเถียงกันเถอะ เป็นอันว่าเรื่องมันจบไปแล้ว จันไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว มาเข้าเรื่องของเราดีกว่า พี่เสือจะมาช่วยงานพ่อในช่วงนี้ จันช่วยแนะนำงานพี่เขาก่อน พ่อคงตะลอนรอบไรไม่ไหว หานเริ่มป่วยมาสักพัก แต่ปิดเรื่องนั้นเอาไว้ เกรงว่าเหมือนจันจะเป็นกังวล จึงมองหาคนมาช่วยงาน ประจวบเหมาะที่พยัคฆาเดินทางมาเชียงใหม่ บอกกำลังจะหางานทำ ชายหนุ่มเป็นหลานชายของลือชา เพื่อนเก่าสมัยหนุ่มที่อยู่ทางใต้ ซึ่งมีบริษัทเช่าเรือรับนักท่องเที่ยว แม้ว่าพยัคฆาจะบริหารงานทุกอย่างในบริษัทอย่างดีมาตลอดหลายปีแทนผู้เป็นลุง แต่เขาเป็นเพียงหลาน ลูกชายของลือชาจึงต้องเข้ามามีบทบาทในบริษัทบ้างหลังบิดาเสียชีวิต เขาจึงมาที่นี่เพื่อเปิดโอกาสให้ลูกๆของลือชาได้เข้าไปบริหารกิจการของตัวเอง ทำไมต้องเป็นจันด้วยคะคุณพ่อ ไร่ของเรามีหัวหน้าคนงาน ให้เขาไปเรียนรู้กับอาผาดก็ได้ อีกอย่างจันไม่ว่างพอจะพาเขาตะเวนไปไหนต่อไหนหรอกค่ะ เหมือนจันมองหน้าพยัคฆาอย่างไม่สบอารมณ์ เกลียดสายตาที่ดูยโสคู่นั้นเป็นที่สุด พร้อมกันนั้นก็นึกโทษโชคชะตา มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเธอในช่วงนี้กันแน่ เจอแต่เรื่องแย่ๆ การหย่ายังคาราคาซัง แถมยังมีเรื่องผู้ชายคนนี้เข้ามาพัวพันอีก ทีแรกนึกดีใจว่าอย่างน้อยเขาก็เป็นเพียงคนแปลกหน้า ถึงวิทิตจะใช้คลิปวิดีโอเมื่อคืนมากล่าวอ้าง ว่าเธอมีความสัมพันธ์กับชายอื่น ทว่าคงไม่สามารถหาตัวเขามายืนยันได้ แต่ยามนี้เขากลับมาอยู่ที่ไร่ของเธอ เรื่องทุกอย่างคงยุ่งยากอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะจันเป็นเจ้าของไร่ และพ่อไว้ใจให้ลูกทำงานนี้แทน เหมือนจันไม่อยากขัดใจผู้เป็นพ่อจึงยอมทำตามอย่างไม่เต็มใจนัก จันรับปากทำงานนี้ก็ได้ค่ะ แต่ไม่ขอเรียกเขาว่าพี่หรอกนะคะ เราไม่ได้สนิทกันมากขนาดนั้น งั้นก็ถือโอกาสนี้ทำความรู้จักกันเขาชื่อเสือ ลือชาที่รักพยัคฆาเหมือนลูกชายเรียกเขาว่าเสือมาตั้งแต่เด็กเนื่องจากเรียกง่ายกว่าชื่อเดิมหานจึงไม่รู้ว่าชื่อจริงเขาคือพยัคฆาซึ่งเป็นชื่อลูกชายของพยนต์หานเคยทำพลาดที่ให้เหมือนจันแต่งงานกับวิทิตแต่ครั้งนี้เขามั่นใจว่ามองคนไม่ผิด เสือจะต้องดูแลบุตรสาวได้เป็นอย่างดีเพราะเขาคงเหลือเวลาอีกไม่มาก จันขอเวลาส่วนตัวสักชั่วโมงนะคะคุณพ่อ จะเข้าไปในไร่ตอนแปดโมงครึ่งค่ะ พูดจบหญิงสาวก็เดินจากไป ปล่อยให้ชายหนุ่มยืนมองตาปลอย พยัคฆายืนรออยู่เมื่อเหมือนจันเดินมาที่โรงจอดรถ เขายื่นมือไปขอกุญแจจากเธอโดยไม่ได้พูดอะไร จึงถูกถามกลับด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ รถของฉันฉันจะขับเอง ใครจะขับรถเก๋งเข้าไร่ อยากทำงานในไร่เรื่องง่ายๆแค่นี้ยังไม่รู้ หญิงสาวเดินไปที่รถกระบะสี่ประตูสีดำที่จอดคนละฝั่งบนพึมพำจงใจให้เขาได้ยิน พยัคฆายิ้มมุมปากนิดยังไม่ถือสา รู้แหละว่าเหมือนจันตั้งใจพูดให้ได้ยิน คิดว่างานนี้คงสนุกแน่ นึกว่าเธอเป็นผู้หญิงหัวอ่อนเพราะดูยิ้มยิ้มไม่เช่นนั้นคงไม่ยอมให้พ่อจับแต่งงานทั้งที่ตัวเองไม่รักผู้ชายคนนั้นแต่ดูท่าทางที่ยอมแต่งงานคงเพราะรักพ่อมากซึ่งเขาจะใช้ข้อได้เปรียบนี้แก้แค้นหานให้สำเร็จ